กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านแดง หมู่ที่ สอง ตำบลแจนแวน อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบแปด คน มีคณะกรรมการ เจ็ด คน โดยมีนางวิไลลักษณ์ดวงพรเป็นประธานกลุ่ม มีนายทักษิณเดือนขาวผู้ใหญ่บ้านเป็นที่ปรึกษา ซึ่งมีการบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก ห้า ก กลุ่มมีกิจกรรมที่ต่อเนื่อง เช่น การออมเงิน การแปรรูป และมีกิจกรรมเครือข่ายที่หลากหลาย เช่น การย้อมสีธรรมชาติ จากมะเกลือ และการใช้วัสดุอื่นทดแทน การทอผ้าไหม ตั้งแต่หัวซิ่น ตีนซิ่น รวมทั้งผ้าผืนที่เราใช้นุ่งกัน มีการแซวผ้า การออกบูธจำหน่ายสินค้าทั้งภายในและภายนอก ซึ่งเป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพให้กับพี่น้องชาวบ้านแดง ทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่าย อาชีพทั้งระดับตำบลและระดับอำเภอ สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงาน มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มีการประชุมตกลงกัน กำหนดกติกากลุ่มร่วมกัน กลุ่มมีการกำหนดแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน ทำให้สมาชิกสามารถดำเนินการตามแผนได้ตลอดทั้งปี เพื่อให้สามารถผลิตสินค้าที่ทันต่อความต้องการของลูกค้า โดยเฉพาะในช่วงเทศกาล งานประจำปี งานประเพณีต่างๆ ของจังหวัดและนอกจังหวัด เช่นจังหวัดศรีสะเกษที่เรามีประเพณีและวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน ในเรื่องของการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอก กลุ่มมีการสร้างเครือข่ายการแปรรูป การแซวผ้าทั้งในอำเภอและนอกอำเภอ กลุ่มได้มีการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สมาชิกมีการออมเงินเพื่อมีทุนในการประกอบอาชีพ สมาชิกสามารถลดต้นทุนการผลิตสินค้า โดยใช้วัสดุพื้นถิ่น เช่น ฝางแก่นขนุน มะเกลือ เปลือกไม้ แก่นสะเดา เปลือกสะเดาต่างๆ ที่เป็นวัสดุพื้นถิ่น เพื่อมาย้อมสีธรรมชาติ มีการนำวัสดุเหลือใช้ เช่น กากกาแฟ กากชาไทย มาย้อมสีธรรมชาติ กลุ่มได้ใช้ความโดดเด่นทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในเรื่องผ้าย้อมมะเกลือ การแซวผ้าย้อมมะเกลือ มาพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์จนเกิดเป็นชิ้นงานใหม่ๆขึ้น ไม่ซ้ำใคร เช่น การพัฒนาในชุดของกวย ซึ่งมีรูปแบบที่แตกต่าง ไม่ซ้ำใคร การทำกระเป๋าและปักด้วยลวดลายการแซว การทำย่าม ตลอดจนชุด ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่ใส่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง และก็บุคคลทั่วไป เป็นชุดวัฒนธรรมที่ใส่แล้วได้บ่งบอกถึงความเป็นชาติพันธุ์กุยของเรา ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ โดยเป็นวิทยากรให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่อำเภอสังขะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ และองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้บูรณาการเชื่อมโยงกิจกรรมการแปรรูป การแซวผ้า โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีณรงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลแจนแวน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในโรงเรียน เช่น โรงเรียนบ้านแดง โรงเรียนมาตโนน เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการแซวผ้า และการแปรรูปเสื้อผ้า เพื่อสืบทอดภูมิปัญญาการแซวผ้าศรีณรงค์เอาไว้ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ ทั้งกลุ่ม ไลน์ เฟซบุ๊ก เพจ และ YouTube กลุ่มได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆขึ้นมาเพื่อให้ทันต่อความต้องการของลูกค้า โดยร้อยเรียงเรื่องราวทางวัฒนธรรมของกุยไว้บนลายปักแซว ทั้งมีการนำเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆมาใช้ในการดำเนินงาน เช่น การผลิต ได้นำความรู้จากการใช้ผงสีที่สกัดจากธรรมชาติ มาทดแทนการใช้วัสดุจากธรรมชาติ ด้วยวิธีการย้อมเย็น ทำให้ลดเวลาการย้อมเส้นไหมที่แซวผ้าลงได้ สามารถต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆขึ้นมาได้เร็วขึ้น และในเรื่องของการตลาด สามารถจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ ทั้งกลุ่ม ไลน์ เฟซบุ๊ก แพลตฟอร์มสุรินทร์เบส เพจที่นี่ศรีณรงค์ และ YouTube ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิก เด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ คนในชุมชน คนเลี้ยงไหม คนย้อมสีธรรมชาติ คนทอผ้าไหม คนแซวผ้า และเครือข่ายอาชีพตัดเย็บ มีการจัดสรรผลกำไรให้กับสมาชิก ร้อยละสิบห้าต่อปี มีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก กรณีเสียชีวิตศพละห้าร้อยบาท กรณีคลอดบุตร รายละห้าร้อยบาท สนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ปีละ หนึ่งพัน บาท สนับสนุนกิจกรรมเดินแบบงานสมโภช ปีละ หนึ่งพัน บาท ได้มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีการประชุมสมาชิกเดือนละหนึ่งครั้ง คณะกรรมการมีการบริหารอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ สำหรับผลงานที่ผ่านมาและผลงานแห่งความภาคภูมิใจ กลุ่มได้ออกแบบชุดกุยลายช้างที่ใช้ในงานรำบวงสรวงงานสมโภชหลักเมือง และงานมหกรรมสงกรานต์ช้างสุรินทร์ ที่มีการรวมพลังการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ที่มีนางรำกว่า สองพันห้าร้อย คน และยังได้รับรางวัลชุดสร้างสรรค์ ในงานวันกุยโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังได้ออกแบบชุดเสื้อผ้าและการแซวให้กับบุคคลสำคัญ ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างกระแสการใช้ผ้าไทยผ้ากุยศรีณรงค์ เป็นการทำตลาดอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ทำให้ยอดสั่งจองสินค้า เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากปีที่แล้ว กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านแดง เป็นกลุ่มที่มีการพัฒนาศักยภาพจากการสืบสานด้วยชุดชนเผ่าชาติพันธุ์กูย ย้อมด้วยมะเกลือมาแต่อดีต แต่งเติมให้ดูสวยงดงามด้วยการแซว แต่การแซวในอดีตเป็นเพียงการนำชิ้นส่วนของชุดกวย มาแซวต่อกัน โดยไม่ใช่การเย็บธรรมดา แต่เป็นการเสริมลวดลายลงชิ้นส่วนนั้นๆ ให้เปลี่ยนชุดที่สวยงาม แต่ปัจจุบันกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านแดง ได้มีการพัฒนาและออกแบบ ประยุกต์เสริมเติมแต่งชุดให้โดดเด่นมากขึ้นด้วยลวดลาย ที่พัฒนาได้อย่างงดงาม จึงเรียกได้ว่าการพัฒนาของกลุ่มเป็นศาสตร์ชั้นสูง ตั้งแต่ต้นน้ำคือการทอผ้าย้อมสีธรรมชาติ กลางน้ำคือการตัดเย็บชุดแปรรูปตกแต่งให้สวยงาม ส่วนปลายน้ำคือการสร้างค่านิยมการสวมใส่ชุดชนเผ่าออกไปอย่างแพร่หลาย จนเป็นที่รู้จักกันอย่างล้นหลาม ทั้งภายในจังหวัดและภายนอกจังหวัด และนี่คือกลุ่มอาชีพที่เป็นแกนหลักสำคัญในการพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน